เราขอนำเสนอ 50 อย่างที่เราเนี่ยเคยทำคนเดียวนะคะ เป็นประสบการณ์อกหักที่แพงที่สุดนะคะ เสียไปประมาณ 40,000 อะคุณกล้าไปโรงพักคนเดียวหรือเปล่า ที่สถานีอะก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่เหลืออยู่เลยคานคานคานแล้วก็ปุ๊บนั่นแปลว่าหลังจากเนี้ยทุกย่างก้าวอ่ะคุณสามารถโดนต้นไม้เสียบได้ตลอดเวลา ถ้าเราตายตรงนี้นี่ไม่มีใครรู้เลยนะ ไม่หรอกจริงๆไม่ได้มีเรื่องราวอะไรทำไมคุณต้องไปคนเดียวด้วยวะ คุณทำอย่างนั้นทำไม 안녕 สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเบบนะคะ Babymild นะคะอ๋อเดี๋ยวก่อนวันนี้สวย วันนี้เนี่ยรับบทเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการจุดจุดจุดคนเดียวเก่ง อะไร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 กูนี่แหละอะไรนะคะ นี่ไงคุยคนเดียวเก่ง เราขอนำเสนอ 50 อย่างที่เราเนี่ยเคยทำคนเดียวนะคะ ซึ่งเรามั่นใจมากว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเกิน 50 อย่างด้วย แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะอวดตัวมากเกินไป เราอยากให้แชร์กันว่ามีอะไรบ้างที่ทุกคนเนี่ยเคยทำเหมือนกันใน 50 อย่างนี้นะคะ หรือว่ามีอะไรที่อยากจะแชร์ว่าเฮ้ยพี่เว็บลองไปทำดูดิ ผู้รับคำท้าขอรับคำท้าล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะเมนเข้ามาเลยว่าอะไรที่อยากให้เว็บลองไปทำคนเดียวดูบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ไปทะเล แน่นอนอกหักไม่หนีร้อนก็หนีรักหนีรักตลอดไม่เคยหนีร้อนหรอกหนีร้อนก็เปิดแอร์ขอพ่วงไปเกาะด้วยเลย ตอนนั้นเกาะล้านไปแบบชิลมากกล้าหาญมากไปคนเดียวไปแล้วไม่มีอะไรทำไปยิงปืน กูงงมากกูไปเกาะไปยิงปืนการไปเที่ยวเกาะคนเดียวน่ากลัวตอนกลางคืนจริงๆอันนี้จริงๆเพราะว่าหนึ่งคือกลัวผี ก็กลัว ไปโรงพยาบาลพ่วงไปด้วยเลยทำเลสิกหมอบอกเป็นอะไรเนี่ยมาคนเดียวหมอให้โทรตามเพื่อนสุดท้ายก็เลยโทรตามเพื่อนไปรับนะคะไปโรงพักคุณกล้าไปโรงพักคนเดียวหรือเปล่า กูติดคดีกูเลยต้องไปคนเดียวนะคะเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังว่าไปโรงพักคนเดียวไปทำอะไรบ้างนะคะไว้คลิปอื่นละกันนะไปพิพิธภัณฑ์เราเป็นคนที่ชอบดูอะไรที่มันดูมีเรื่องราวดูแบบไม่หรอกจริงๆไม่ได้มีเรื่องราวอะไรกำลังจะพูดให้ตัวเองดูดีแต่คิดว่าพูดความจริงดีกว่าชอบดูของสวยๆอะเช่นแบบขวดน้ำหอมสมัยก่อนอย่างเงี้ยจานลายจานอย่างเงี้ยชอบนะคะก็เลยชอบดูพิพิธภัณฑ์นะคะเล่นไอซ์สเก็ตสนุกมากการเล่นไอซ์สเก็ตเนี่ยเล่นไม่เป็นหรอกนะแต่ว่าสนุกมากนะคะคือถ้าเล่นกับเพื่อนนะเอาจริงๆมัวแต่หัวเราะว่าไม่ได้เล่นสักเดี๋ยวล้มสักเดี๋ยวล้มนะคะไปสวนสาธารณะพ่วงด้วยการปิกนิกคุณเคยปิกนิกคนเดียวหรือเปล่า คุณทำอย่างนั้นทำไม เฮ้ยเราจะบอกว่าการปิกนิกคนเดียวทำอาหารไปปิกนิกคนเดียวในสวนสาธารณะไม่เป็นอะไรที่คลาสสิกมาก perfect เราได้อิ่มเอมกับบรรยากาศที่เห็นคนรอบข้างมีความสุขกับครอบครัว กับแฟน เฮ้ยมันสนุกจริงๆมันสนุกจริงๆลองดูค่ะต่อไปไปก่อสร้าง ฉันเคยก่อสร้างมาก่อนนะจ๊ะพ่วงเลยไปปฏิบัติธรรมคนเดียวแล้วก็ตอนนั้นมีที่วัดเขามีก่อสร้างอยู่ด้วยก็เลยได้ผูกเหล็กแบกปูนขนหินเทขัดทาสีทุกอย่างถือว่า challenge มากนะคะไปคาเฟ่ร้านกาแฟอันนี้ basic เลยเพราะว่าเราจะต้องทำสคริปต์เช็คฟุตเลือกฟุตรายการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราใช้ชีวิตประมาณแบบ 80% ของเราอะในคาเฟ่ร้านกาแฟเพราะฉะนั้นเลยมีคลังเยอะมากใครที่อยากจะให้เราแนะนำร้านกาแฟที่ดีๆอ่ะแต่ถ้าเราแนะนำเดี๋ยวก็มากันเยอะดิ <laughs> ขี้หวงไปเดินงานวัด คุณเคยเดินงานวัดคนเดียวหรือเปล่า ตอนนั้นเราอยู่หอแถว MBK จะชอบมีงานวัดตลอดเข้าไปเดินงานวัดคนเดียวไป เดินกันละเล่น <laughs> ปาลูกโป่งอะไรงานวัดที่อื่นก็เคยไปคนเดียวปาลูกโป่งสอยดาวทำไมคุณต้องไปคนเดียวด้วยวะเฮ้ยเราไม่เคยเศร้ากับการไปทำอะไรคนเดียวนะเว้ยแต่ทำไมพอเล่าแล้วมันฟังดูเศร้าวะเฮ้ยเอาจริงๆการไปงานวัดคนเดียวแม่ง freak นะเว้ย แม่ง freak จริงพอมองคิดกลับไปอ่ะเคยขึ้นชิงช้าสวรรค์คนเดียวไหมอ่ะไม่แน่ใจจำไม่ได้ที่คิดว่าจำไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าพอคิดไปแล้วเจอว่าเคยขึ้นคนเดียวแล้วจะแบบ เอาจริงว่าเคยขึ้นคนเดียวจริงๆ Oh my god the best ชีวิตของคุณดีนะ <laughs> ทำอะไรคนเดียวดีนะไปหอศิลป์ดูนิทรรศการนะคะชอบไปหอศิลป์เวลาคิดอะไรไม่ออกเวลาที่รู้สึกว่าอยากได้ไอเดียใหม่ๆขอให้ไปหอศิลป์นะคะไปติ่ง ไปติ่งคนเดียวทั้งแบบทั้งไปรับที่สนามบินก็ไปคนเดียวพ่วงด้วยการไปดูคอนเสิร์ตคนเดียวได้เลยนะคะ เคยมีครั้งหนึ่งไปดูคอนเสิร์ต Retrospect คนเดียว เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำแบบอันนั้นอะคุณนึกธรรมเนียมขนบธรรมเนียมของเลโทเลียนออกใช่ไหมที่ต้องแบบเป็นวงกลมแล้ววิ่งกระโดดใส่กันเราไม่เคยทำมาแล้วเว้ยแล้วไปคนเดียวอะ มันสนุกแบบสนุกมากแบบคือทุกคนแบบน่ารักมากคือเหมือนกับพอกระโดดชนกันแบบพอเสร็จอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะช่วยกันยก จำได้มีคนเป้ร่วงแล้วแบบตลับแป้งแตกก็แบบโอ้ กูสงสารมากแต่ก็แบบคุณสู้มากทุกคนสู้มากจริงอะเราขอให้เป็นแรงหนึ่งในการดูคอนเสิร์ตของเราเลย อ่ะมีอะไรอีกนอนโรงแรมนี่จะค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงคือไม่รู้คนอื่นเป็นไหมนะแต่เราเวลาที่ไปนอนที่อื่นอย่างเงี้ยเราก็จะต้องพกพระไป <laughs> นะคะอย่างน้อยแบบองค์เล็กๆก็ยังดีนะคะ สวยสวยวันนี้สวยจริงๆอ่ะเมนกันมาได้ว่าสวยนะคะ นี่เพิ่งยังไม่20ข้อยังเนี่ยเข้าป่าเคยหรือเปล่าเหอะเคยหรือเปล่าเหอะเข้าป่าคนเดียวอะเข้าป่าคนเดียวก็คือตอนนั้นอะอกหัก เอาจริงๆหนีไม่พ้นเรื่องอกหักอ่ะพ่วงไปด้วยเลยขับรถข้ามจังหวัดคนเดียวก็คือตอนนั้นอะอกหักใช่ไหมแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งแวะกินข้าวข้างทางแล้วสำเนียงของคนในร้านมันเปลี่ยนไป เป็นแบบเหมือนอีสานอะนี่กูขับมาถึงไหนเนี่ยกูขับจากกรุงเทพมาประมาณตอนนั้น6 ชั่วโมงได้มั้งแล้วก็เข้าป่าเป็นประสบการณ์อกหักที่แพงที่สุดนะคะขับไปทางคือแบบทุลักทุเลมากแล้วตุ้ม ตกหลุมโช้คแตกซึ่งพอกลับมาต้องซ่อมอ่ะเสียไปประมาณ 40,000 อ่ะอกหักครั้งนั้นเป็นอกหักที่ไม่คุ้มที่สุดเพราะว่าโช้คแตกนะคะมีอะไรอีกสวนสนุก ไปดิสนีย์แลนด์ที่ญี่ปุ่นคือเราเป็นคนเฉยๆกับสวนสนุกอยู่แล้วอะเพราะว่าเป็นคนที่มึนหัวง่ายนะคะต่อนะคะดูละครเวทีคือเราเป็นแบบเด็กเรียนละครใช่ไหมแล้วก็ชอบดูละครเวทีตอนนั้นไปดูละครเวทีที่นิวยอร์ก สนุกมากนะคะแล้วยิ่งไปดูคนเดียวด้วยอะโห มันเป็นเรื่องที่ดังมากๆที่มันต้องวิ่งตามนักแสดงไปในตึกตึกหนึ่งอะแล้วเขาก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หลายคนอะไปดูกันหลายๆรอบเพราะว่าเขาจะวิ่งตามนักแสดงไม่เหมือนกันการไปดูคนเดียวครั้งนั้นคือเปิดโลกการดูละครเวทีของเรามากถ้าใครมีโอกาสนะคะแนะนำให้ไปดูเรื่องนี้เลยนะคะคิดว่าเดี๋ยวจะมีคนมาพิมพ์นะคะว่าเรื่องอะไรนะคะเพราะว่าจำไม่ได้ต่อไปเรียนการแสดงร่วมงานเทศกาลที่นิโกะที่ญี่ปุ่นค่ะโชคดีมากเพราะว่าไปเลยแล้วก็มันเป็นงานประจำปีของเขาซึ่งเขาจะจัดแค่ปีละครั้งตอนนั้นไม่ได้เช็คเลยนะแต่เราอะดันไปที่นิโกะในวันนั้นพอดีเลยแล้วก็มันจะเป็นการแห่รอบเมืองใช่ไหมคะแล้วก็เราก็แบบไปเดินในขบวนแห่ด้วยแล้วก็แบบไปกินนู่นนี่นู่นนี่อ่ะลูกก็ร่วมไปเลยการไปต่างประเทศคนเดียวเป็นอะไรที่เราแนะนำที่สุดใน list เลยนะคะการไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวค่ะถามว่าเหงาไหมใช่ไหม <laughs> รู้ใจรู้ใจเป็นคำถามที่เราโดนถามไปมากว่าไปคนเดียวไม่เหงาหรอ ไม่เหงาว่ะไม่ได้ขี้เหงาด้วยมั้งเราชอบที่จะมองผู้คนมองแวดล้อมไม่ได้ขี้เสือกนะเฮ้ยชอบมองกับขี้เสือกมันต่างกันเถอะขี้เสือกคือแบบ <laughs> อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ชอบมองก็แบบดีจังอะไรอย่างเงี้ยไปอะไรอีกไปเมืองสกีไปงานศพไปงานบวชอันนี้คือไปคนเดียวเพราะว่ารู้จักเจ้าภาพแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่เจือนไปได้ ไปเป็นพิธีกรงานแต่งก็คือเขาจ้างไงก็เลยต้องไปคนเดียวตีเทนนิส ขนาดตีเทนนิสกูยังไปตีคนเดียวเลยอะคิดดูสิฟิตเนส ถนนคนเดินดูหนังนี่คือเป็นเรื่องปกติมากจริงๆแล้วไม่ชอบไปดูหนังกับคนอื่นด้วยเพราะว่าเราจะชอบ express อารมณ์จะแบบร้องไห้เต็มที่เขินเต็มที่แบบหัวเราะตบมือใดๆนะคะเพราะฉะนั้นการดูหนังคนเดียวมันทำให้เราไม่ต้องแบบคอยแบบว่าเอ๊ะคนด้านข้างมองอยู่ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราเขินๆนิดนึงถ้าร้องไห้มั้งจริงๆเราโอเคกับการร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นแต่ถ้าเกิดดูละครแล้วร้องไห้เราจะแบบว่าแหมมึงอินอะไรอะนิดนึงมันจะมีความเขินๆนิดนึงนะคะเราก็เลยชอบที่จะดูหนังคนเดียวหมูกระทะคนเดียวเพราะว่าบางทีเพื่อนไม่ยอมไปเพื่อนไม่อยากกินเพื่อนกลัวอ้วนนะคะเราก็อยากกินก็ไปกินนะคะ บุฟเฟ่โอมากาเสะแคมปิ้งอันนี้ขอแนะนำนะคะการไปแคมปิ้งคนเดียวเปิดโลกเรามากคือตอนนั้นเรา <laughs> อกหัก ใส่ทีวะใส่ที่กูไม่พ้นเรื่องอกหักสักทีวะกูว่าต้องเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการอกหักแล้วล่ะไม่ใช่เจ้าหญิงแห่งวงการแบบว่าจุดๆคนเดียวเก่งแล้วล่ะก็คือไปแคมปิ้งคนเดียวตอนนั้นก็คือขับรถขึ้นเขาไปเลยอ่ะเอาคิวขับรถขึ้นเขาคนเดียวไปด้วยนะคะไปที่ช่องเย็นไม่รู้อะไรเลยเรามีแค่เสื้อผ้าไปกับของใช้ส่วนตัวนิดหน่อยแล้วก็เต็นท์อย่างนี้ใช่ไหมก็คิดว่าแคมปิ้งก็อย่างนี้แหละเราวาดฝันไปเลยนะเดี๋ยวตอนเช้าฉันจะตื่นขึ้นมาแล้วฉันจะแบบ จิบมัทฉะร้อนนะคะนั่งกินคุกกี้อาหารเช้าแบบสวยๆอะแล้วพอขึ้นไปถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวใช่ไหมเขาบอกว่า หนูมีอาหารมาแล้วใช่ไหมไม่มีค่ะเดี๋ยวกะไปกินข้างบนอะไรเงี้ยข้างบนไม่มีอะไรนะข้างบนไม่มีอะไรนะ ข้างบนไม่มีอะไรนะหมายความว่าไงหมายความว่าข้างบนไม่มีอะไรให้แดกไงคะ panic และ panic หนึ่งกูจะอดตายแต่ก็ยังโชคดีว่าร้านสวัสดิการของเขาอะกำลังจะปิดพอดีเขามีร้านข้าวเราก็ซื้อข้าวไข่ดาว เพื่อมุ่งหวังว่าในวันรุ่งเช้าเราจะยังกินมันได้โดยที่มันไม่เสียภาพอาหารเช้าที่แสนหรูหราของกูอะเหลือแค่ข้าวไข่ดาวนึกออกไหมแล้วทีนี้ก็อ่ะขับขึ้นไป ตรงช่องเย็นตรงที่จุดพักก็มีประมาณแบบ10 กว่าเต็นท์อย่างเงี้ยกำลังชิลๆนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเต็นท์อื่นอ่ะเขาไปกันแบบเขาไปกันเหมือนในหนังอะทุกคนนึกออกไหมเขาประดับไฟเต็นท์เขามีเครื่องปิ้งย่างเขาหมักหมูเขาย่างเบคอนเขาเล่นกีตาร์ทุกคนจัดเต็มมากเหมือนทุกคนแบบไปประกวดการแคมปิ้งกันน่ะแต่กูที่มีข้าวไข่ดาวอ่ะ เป็นการแคมปิ้งที่เราอิจฉาทุกคนตรงนั้นที่สุดแต่ก็ดีว่าบรรยากาศดีก็นอนดมกินหมูย่างของคนอื่นไปนะคะแต่ว่าสนุกนะคะเพราะว่าวันนั้นพอตื่นเช้ามาก็ได้คุยกับพี่คนนึง ทำไมเหมือนแบบคนที่จะลากเข้าเส้นโรแมนติกตลอดเวลาก็ได้คุยกับพี่คนนึงเหมือนกับว่าตอนนั้นเรา เขาคุยกับเราเป็นชั่วโมงเลยคือเขาแบบเขาดีมากน่ารักมากแล้วเขาคือเขาเป็นเซียนแคมปิ้งเลยอ่ะเขาให้คำแนะนำเขาบอกว่าเนี่ยเขาว่าต้องไปต่างจังหวัดแล้วเราเล่าเรื่องเขาทำไมอ่ะเราไม่เล่าเรื่องเขาให้เธอฟังหรอกนะเรื่องที่เขาเล่าให้เราฟังอ่ะมีแค่เราเท่านั้นแหละที่มีสิทธิ์จะรู้ข้าม ขึ้นภูเขาหิมะอันนี้เป็นประสบการณ์ไม่ใช่เฉียดตายนะคะแต่เฉียดแบบเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูคือตอนนั้นไปที่ฮอกไกโดใช่ไหมแล้วก็มันก็จะขึ้น ropeway ไปที่สถานีอ่ะก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่เหลืออยู่เลยในตอนที่ขึ้น ropeway ไปอ่ะมีแค่เราคนเดียวเพราะตอนนั้นเหมือนพายุอาจจะไม่เชิงพายุแต่ว่ามันลมมันแรงมากแล้วก็แบบมันไม่มีคนเลยอ่ะเรา plan ว่าจะไปในวันนั้นเราก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแผนแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้นไปปุ๊บ เป็นแบบหิมะหิมะอย่างเดียวเลยแล้วก็ไม่มีใครเลยแล้วก็เราก็คิดว่าถ้าเราตายตรงนี้นี่ไม่มีใครรู้เลยนะกูแช่แข็งตรงนั้นเลยนะเราก็แบบยังไงล่ะไปทางไหนดีล่ะดูไม่มีเส้นทางบอกอะไรเลยไม่มีป้ายเลยเลยเพราะว่าป้ายอ่ะโดนหิมะทับหมดเลยคือหิมะตกหนักมากนะคะแล้วก็เดินมั่วๆไอ้รอยเส้นทางที่เขาทำไว้อะโดนหิมะกบหมดเลยเราก็เลยอ่ะไม่กล้าเดิน <laughs> คาน ไม่ใช่วิธีคานเพราะว่าไม่กล้าเดินคานคานคานแล้วก็ตุ๊บ โหแม่เจ้าเราตุบไปในโพรงต้นไม้อะมันแบบก็คือหิมะมันโปะทับต้นไม้อยู่นึกออกไหมมันเลยเหมือนเป็นทางเดินแต่จริงๆมันคือต้นไม้นั่นแปลว่าหลังจากเนี้ยทุกย่างก้าวอะคุณสามารถโดนต้นไม้เสียบได้ตลอดเวลาคุณสามารถตกลงไปในต้นไม้แล้วก็แบบเฮ้ยท้าทายว่ะอยู่ในจุดที่ท้าทายมากว่าตรงเนี้ยมีโก้คนเดียวกับหิมะมากมายและต้นไม้ที่อยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ตรงไหนเป็นทางเดินก็ไม่รู้หายใจเริ่มหายใจได้ช้าลงเหมือนออกซิเจนมันคงน้อยมั้งเราคิดว่านะก็เลยหิวน้ำก็เลยหยิบน้ำที่เอามา น้ำเป็นน้ำแข็ง ตายหาแล้วกูนะคะตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะตายตรงนี้ก็ได้นะคะมองไปทางไหนก็ขาวโพลนไปหมดนะคะก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ดีนะเพราะเรารู้สึกว่าคนเราสามารถที่จะตายได้ทุกเมื่อจริงๆต่อนะคะเดินห้างตลาดซูเปอร์ไปสนามบินนั่งเครื่องบินรถไฟ รถทัวร์เรือเคยนั่งคนเดียวมาหมดแล้วนะคะบริจาคเลือดกลับโรงเรียนเก่ามีใครเคยกลับโรงเรียนเก่าคนเดียวไหมคะ การกลับไปที่เก่าๆบางทีมันทำให้เราได้รับพลังงานบางอย่างที่เราเคยสนุกมากๆมีความสุขมากๆหรือว่ามีความฝันอันแรงกล้ามากๆณ moment นั้นที่มันเคยเกิดขึ้นจริงแล้วเราจำได้อย่างเงี้ยเราสามารถดึงพลังงานตรงนั้นกลับเข้ามาใช้ได้แล้วมันเราว่ามันแบบเอ้ยมันดีนะอย่างเงี้ยดูดวงเพราะอายไม่อยากให้ใครมารับรู้นะคะช้อปปิ้งนะคะไปโบสถ์นะคะ survey หาคอนโด การหาที่อยู่ในราคาที่เราจ่ายได้ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมันไม่ใช่ตัวฉันเลยมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะสามารถทำได้เลยอะแต่สุดท้ายก็หาได้ที่หนึ่งนะคะเล่นตู้เกมในห้าง คุณเคยไปเล่นตู้เกมในห้างคนเดียวกันหรือเปล่าที่มันเป็นโซนเกมเยอะๆวันนั้นจำได้ว่าเครียดเบื่อเหนื่อยนะคะแล้วก็เพื่อนไม่ว่างก็เลย ไปเล่นคนเดียวก็ได้เนอะ เล่นบาสคนเดียวด้วยคือที่คอนโดเราอ่ะมันจะมีสนามบาสแล้ววันนั้นอก ขอโทษนะคะทำไมทุกครั้งต้องเปิดได้ว่าวันนั้นอกหักแล้วเหมือนแบบไม่แคร์เลยแล้วว่าขับรถเข้าคอนโดมาเห็นมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเล่นบาสอยู่เราก็เลยจอดรถเดินไปเลยน้องพี่ขอเล่นด้วยดิโอ้โหกูเป็นอะไรเนี่ยน้องเขาก็แบบ เขาก็อึ้ นิดๆเว้ยเพราะว่ามันแบบมันอะไรนิดนึงอะแต่จริงๆมันก็ไม่แปลกหรอกเขาเล่นกีฬาด้วยกันถูกไหมแล้วก็น้องก็ให้เราเล่นด้วยแล้วก็แบบชูดส่งให้น้องชูดน้องส่งให้เราชูดผ่านไปประมาณ10 นาทีพ่อแม่น้องมา อีน้องโทรตามพ่อแม่มาเฝ้ากูแบบ กูมันไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอแหม แค่เล่นบาสเองแค่เล่นบาสเองไม่ได้ชวนคุยไม่ได้ถามนู่นถามนี่แค่เล่นบาสเองเฮ้ยเรามาถึงข้อสุดท้ายแล้วอะอาศัยอยู่คนเดียว ไม่ใช่ว่ารูเมทยังไม่กลับก็เลยอาศัยอยู่คนเดียวนะอาศัยอยู่คนเดียวเรารู้สึกว่าการอาศัยอยู่คนเดียวมันทำให้เรามีความรับผิดชอบเหมือนเราจะเห็นข้อเสียของแบบอะไรที่มันผ่านๆมาที่เราเคยทำแล้วมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยเราจะมีการ manage อะไรหลายๆอย่างการซื้อของในตู้เย็นการซื้อของใช้ความปลอดภัย เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะที่มาแชร์กันนะคะสำหรับการทำอะไรคนเดียวนะคะอย่างที่เราทำ South Korea คนเดียวคนจะชอบทักว่าเหงาไหมเหงาเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่เหงา สนุกออกแต่ว่าเอาจริงๆเล่นกับคนอื่นมันก็สนุกอีกแบบนึงเล่นกับตัวเองก็สนุกอีกแบบนึงนะคะลองทำอะไรคนเดียวดูเรารู้สึกว่าประโยชน์ของมันก็คือว่าเราจะได้อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราที่เรากำลังทำจริงๆโคตรจะ 100% เลยอะเหมือนมันใช้เวลาคุ้มค่าว่ะไม่ได้บอกว่าใช้กับคนอื่นไม่คุ้มค่านะคุ้มค่าอีกแบบนึงแต่การแบบว่าอยู่กับคนเดียวทำคนเดียวอะเราได้ฝึก skill การแก้ปัญหาด้วยเว้ย เวลาอยู่กับเพื่อนก็จะสนุกอีกแบบมันก็จะสนุกแบบปรี๊ดเลยอะแต่การอยู่คนเดียวมันสนุกแบบเอ้ยมันเรื่อยๆชิลๆอ่ะมันได้ทบทวนตัวเองมันได้รู้จริงๆว่าสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่สิ่งที่เรากำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้มันคืออะไรจริงๆแล้วเรารู้สึกอะไรจริงๆแล้วเรากำลังคิดอะไรอยู่เงี้ยทั้งหมดนี้นะคะก็คือสิ่งที่เบบนะคะเคยทำคนเดียวหรือว่าใครมีอะไรที่อยากจะแนะนำให้เบบลองพี่เบบลองไปทำคนเดียวดูหน่อยบอกมาซิบอกมาซิ แนะนำนะคะใครที่อยากจะลองทำอะไรคนเดียวเนี่ยคุณก็สามารถทำคนเดียวได้นะคะและคุณจะเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการจุดๆๆคนเดียวเก่ง ต่อจากฉันจะมอบให้คุณเอาไป มอบให้จุดประสงค์จริงไม่ใช่จะมอบมงกุฎหรอกจะปล่อยผมให้ดูว่าสวย ลองดูนะคะการทำอะไรคนเดียวไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดแต่สิ่งที่คุณคิดอ่ะเอาไปเถอะ <laughs> ไม่มีคติอะไรนะคะลองดูค่ะลองดูสนุกดีนะคะคุณจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอ feel ใหม่ๆที่คุณไม่เคยเจอแน่นอนแล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีก็ได้ <laughs> อาจจะเป็นเรื่องที่แย่ก็ได้แต่อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้อะ ก็ได้เรียนรู้อะ และนี่คือพิธีมอบตำแหน่งเจ้าหญิงแห่งวงการจุดๆๆคนเดียวเก่งให้กับทุกคนในช่องของเบบนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะแชร์คลิปด้วยคุณรู้ ใช่ไหมว่าคุณไม่ควรจะเก็บคลิปนี้ไว้ดูคนเดียว คุณควรจะแชร์คลิปเบบให้ทุกคนดูนะคะ มาแชร์กันนะคะว่าคุณจุดๆๆอะไรคนเดียวเก่งบ้าง แจนมอบไปเลย 안녕 เอาใหม่ 안녕 สวัสดีค่ะ 안녕 ไม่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  안녕 เนี่ย คือกว่าจะได้ถ่ายอ่ะ โอ้ 안녕 สวัสดีค่ะ ปลอม <laughs> สรุปก็คือกูอันยองไป8รอบนะคะ